ครับพอกันผู้บ่าวไทญ้อ วันนี้สิพามากินข้าวป่าครับ ไม่ได้กินผู้เดียวเด้คนลงไล่ ป่าครับอยู่สวนยางอยู่ทุ่งนาพี่ บรรยากาศสวนยางครับ โอ้ บรรยากาศทุ่งนา พาหลวงพ่อมากินข้าวป่าครับ ป่าสวนยางลุง ติดกับทุ่งนาผมนี่แหละถ้าผมเอ็ดบุญไปแล้ว ก็จะเอามากินข้าวป่าครับเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศครับ พาไปกินข้าวป่ามีแต่อาหารป่าทั้งนั้น พาไปเบิ่งบรรยากาศ คนน้อยก็มา คนน้อยก็มากินข้าวป่าคนน้อยก็ได้ คนน้อยก็มาครับคนน้อยก็มาครับ คนลงไล่พี่น้อง บรรยากาศ กินข้าวป่าพี่น้องกินข้าวป่ามาดิ เอา แนวกินข้าวป่านะน้องแนวกินข้าวป่าก้อยหอย เอามือเอามือเอา เออเอาแล้ว ลาบปลา ปลาตอง ไม่เด้อนี่เอาปลาแต่ ถ่ายแล้วถ่ายแล้วเอาอีกเหรอฮะเอาแล้ววะสิบรูปแล้วเอา สี่ห้าหก เออ เออเออเออมาถ่ายเรื่องกัน มากินข้าวป้าพี่น้อง ฮะ <laughs> มากินข้าวป้าพี่น้อง ปลาผู้เฒ่ามากินข้าวป้าสวนยางพี่น้อง ครับพี่น้อง พาผู้เฒ่ามากินข้าวป้า อมเอียนอมเอียน
ครบแล้วแกงนี่
ไปดอน ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง ไม่เตออาหาร หมกเขียดงอนหมกเขียดวะนี่
เขียกับนั่นครัวละ
จ้าหมกเขียด มาค่ะ
คิดแต่มกน้อยออก
แกงยวบนี่แกงยวบ
คิดแต่เขียดน้อยเขียดเยอะไม่ได้ไม่ได้คิดเสื้อสวยออก ไม่ได้เขากินออก
แกงมักห้อยปะนี่
เขียด
เสื้อเขียดอันนี้เสื้อคนละข้างเขียดเออ
ลาบกระเตียวนี่เขาให้ลูกตะขาดได้
จ้าหลับกระแตจ้า
เอาไปเถอะ แต่อยากได้รูป แต่ก็ไปสร้างภาพ
อืมทางพาป้าจะเป็นผู้ตักมันจะเป็นผู้ท่าย
ลาบกระแตนี่ อันนี้ไม่เติม
เอาสลัดหนามาอันซอยเอา
แกงหอยแกงหอย
ป่าก็มีผู้ได้รับป่านี่
กับข้าวเพลหลวงพ่อครับ
ถ้ามันซื้อยากเนาะ
เอาไทยเองเบิ่ง เออ
เต็มคาราเบลเลยนะเนาะมักเก่งเลย
ขอบคุณกับนี้พี่น้อง
ตักคุณเอาไปเกลียวนะ ได้แล้วแหละมอตำมุง เนาะเกลียวคนมอตำ มอตำมุงนี่นะ
อันนี้หมกเขียด
เอาได้แล้วมอตำมุง
ขนมจีนเสร็จแล้วครับ อันนี้ขี้เหล้านะครับขี้เหล้า ขี้เหล้าท่าเต้นะครับ ขัวอะไรเอา เอายกยกยก
ห่าง
ยกยกไม่ครัว
กระพูนห่างให้ขานจับหัว
บ่ได้มาเอ็นไม่ครัวนี่
คนคนนั้นเราเอาซื่อซื่อ
เมื่อกี้ข้าวป่าพี่น้องเอาอย่างพ่อเมื่อกี้ข้าวป่าได้มั้ยนี่ เอาหลวงพ่อเมื่อกี้ข้าวป่า ป่าอยู่ดงพี่แหละ ฮี นี่
มันลงห้วยไม่ลืมคือเก่า
ห้วยไปลืม มันไปนาเขาลงปีนาเขามาจอบก้อน มันจึง
ให้ดูบรรยากาศครับบรรยากาศครับ บรรยากาศครับ ซุปปลาน้อยบัดนี้
ปลาน้อยอันนี้ของบ้าน
ของว่าน
ตัวไปนี่เอ้ยแล้ว
ทางนี้ยังพอยังบ่สั้นครับเบิ่งทางนี้ทางนี้สั้นก็ยังพอละพุ่น เอาถ่ายรูปเลยถ่ายรูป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 เลย เห็น อ๋อถ่ายเลย ถ่ายรูปเลย เออ ถ่ายได้ไหม ถ่ายตัวนี้มันจะถ่ายวิดีโอครับ
เอาจากรูป
ไฟไฟ ไฟไฟเอาไปไหมไฟ
เอ้ยไปสั่งนี่
ยก
ทุ่งนาพี่น้องบรรยากาศบนทุ่งนาเอาอย่างพอ อาหารอยู่เพื่อบรรยากาศทุ่งนา ไม่ชั่วค่อยดอกส่วนหลุม ผู้ชั่วค่อยอยู่ตื้อผู้ติดกันนี่แหละ ให้ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศทุ่งนานะครับ บรรยากาศทุ่งนาครับ ครับอันหลวงพ่อเมื่อกี้เข้าป่าครับ เอ้า บ่ได้วะ กินข้าวป่าครับกินข้าวป่าครับ
เด่นขึ้นไปแล้วเต้าหงวยก็พันไปเลยเขาเราพลาดเต้าหงวย
กินข้าวป่าครับกินข้าวป่าครับ
เอามาเฮียเนาะ
กินข้าวป่าครับกินข้าวป่าครับ กับข้าวกำลังมาครับ มาถวายเพลครับ เก้าฮะเลย มันก็เป็นคือเก้ามันฮะเลย เดี๋ยวถวายเพลนะพ่อคนพี่น้อง ถวายเพลในบัดนี้
ให้เฮาบ่ปานเด้อ บ่แอดบ่อาด
ถวายเขียนเพลอะไรอย่างพวกบัดนี้ ถวายเพลอย่างพวกอะไรบัดนี้ เพลอะไรบัดนี้ สองข้าว ถวายสองข้าวพี่น้อง อย่างพวกสั้นเข้าแล้วกัน นี่ออกตกเทกแล้วบัดนี้ ไปแล้ว ค่อยห้อยโอ้ผ่าถ้อยไปหน่อยลืม ถ้อยบาทนี่ ผ่าถ้อยผ่าถ้อยได้บาทนี่เอออย่างพอสั้นแล้ว อย่างพอสั้นแล้วก็ผ่าถ้อยละบาทนี่มาข้างหน้าผ่าถ้อยนี่ กำลังเก็บผ่าถ้อยมาพี่น้อง รอผ่าถ้อยรอผ่าถ้อย อืม
ลาวัน
เวเตตือเอเตนำแนวเดียวหันนางพนี
เอาเก้าอี้มานั่ง เอาเก้าอี้มานั่ง
โอ้สะโอน พอแล้วไปดิ กินข้าว
แต่แม่พระเจ้าก็ได้
เอากินเลย หน้าคือแดงไงลุงนี้หน้าดำเป็นแดงไปหน้า
อันนี้มาอยู่เหียนมิงดิ
อืม กินข้าวพอดีปลาถ้อยพอดีพี่น้อง ปลาถ้อย พอได้มากินข้าวปลาถ้อยพอดี บ่กินก็บ่กิน ปลาถ้อย ยังพ่อยังบ่ถ้อยปลาเลย กินข้าว น้ำมนต์พี่น้องสัตว์น้ำมนต์ สัตว์น้ำมนต์จ้าสัตว์น้ำมนต์ สัตว์น้ำมนต์พี่น้องสัตว์น้ำมนต์ จังหวะนี้แหละที่เราคอย
ทางนี้เนี่ยค่ะน้ำหนักเลยค่ะ
อืม
อันนี้ยังเลยได้ค่ะ
อืม
นาคำปกติ
อื ม พอแล้วได้เดี๋ยวพอสัตว์ผีแล้วก็ไม่ออกสเต็กแล้วเนาะไม่ออกเนาะเอา
ไม่ออกสเต็ก
อืมเดี๋ยวพอสัตว์ผีแล้วก็ไม่ออกสเต็กเอาบ๊ายบายเลยคือค้านคือค้านถ่ายคลิปแล้วบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ